สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คุณหลวงจะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องถุงลมนิรภัยที่เป็นกระแสกันในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาในเฟซในเพจ Facebook ต่างๆนะครับก็ในส่วนตัวถุงลมนิรภัยนะครับมาอ้างอิงของทางนิสสันกันบ้างนิสสันนะครับก็มีรถที่ต้องเคลมถุงลมนิรภัยอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นรถเก่าแหละตั้งแต่ช่วงปี สองพัน ขึ้นมาถึงประมาณสัก สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับโดยถ้าเกิดใครใช้รถนิสสันนะครับเป็นรถเก่าอยู่แล้วไม่แน่ใจว่ารถของท่านต้องเปลี่ยนถุงลมหรือเปล่ามาลองฟังคลิปคุณหลวงนี้ก่อนละกันนะครับ ในรุ่นแรกของนิสสันที่มีการเคลมถุงลมนิรภัยนะครับเริ่มต้นจากรุ่นเล็กก่อนนิสสันมาร์ชครับนิสสันมาร์ชเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูรูปกันนะครับนิสสันมาร์ชเนี่ย เป็นล็อตที่ผลิตในช่วงต้นๆเลยคือปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับเพราะว่าถุงลมที่ใช้เป็นของทาคาตะซึ่งมีปัญหาในล็อตทั้งหมดที่มีปัญหาคือเป็นของทาคาตะหมดนะครับแต่ว่ารถในบางรุ่นในบางล็อตในบางปีต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ถ้าท่านใช้นิสสันมาร์ชตัวถัง เค สิบสาม นะครับผลิตในช่วงปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยในช่วงประมาณสองปีแรกของการเปิดตัวนิสสันมาร์ชเนี่ยล็อตเนี้ยจะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดยังไงเราสามารถเช็คตัวถังกับทางศูนย์บริการได้ รุ่นต่อไปครับรุ่นที่สอง รุ่นที่สองนะครับเป็นนิสสันนาวาร่ารหัสตัวถัง ดี สี่สิบ นะครับเป็นนาวาร่านิสสันฟรอนเทียร์นาวาร่าโฉมแรกเลยผลิตตั้งแต่ช่วงปี สองพันเจ็ด จนถึงเปลี่ยนโฉมเลยนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครใช้นาวาร่ารู้ว่ารถของท่านเป็นนาวาร่าโฉมแรกปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสี่ โดยประมาณนะครับรุ่นนี้เกือบทั้งล็อตเลยจะต้องมีการเคลมถุงลมซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเห็นจดหมายเรียกเปลี่ยนถุงลมการเปลี่ยนถุงลมที่ผ่านมามีการเรียกมาเปลี่ยนเป็นระยะโดยการส่งจดหมายหาลูกค้าครับซึ่งพอนับถึงณวันนี้รถนะครับอาจจะกลายเป็นมือสองไปแล้วจดหมายที่ส่งไปอาจจะส่งไปถึงเจ้าของมือแรกซึ่งคนที่ซื้อต่อไปมือสองมือสามมือสี่อาจจะไม่ทราบข่าวเลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะแล้วรถของท่านได้เปลี่ยนไปหรือยังนะครับ ต่อมาครับรุ่นที่สามครับ นิสสันทีด้าครับ นิสสันทีด้านะครับผลิตตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบสอง นะครับตามรูปทั้งตัว ห้า ประตูและตัว สี่ ประตูนะครับเพราะฉะนั้นทีด้าเนี่ยจะเป็นทั้งโมเดลในการผลิตเลยตั้งแต่ตั้งออกมาวันแรกจนถึงก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นถุงลมของทากาตะนะครับเพราะฉะนั้นรถท่านเคยเปลี่ยนหรือยังซื้อมือสองมาสามารถเช็คได้เช่นกันนะครับ รุ่นต่อมาครับคือนิสสันนีโอ นิสสันซันนี่นีโอนะครับรหัสตัวถัง เอ็น สิบหก เนี่ยผลิตตั้งแต่ประมาณปี สองพัน ถึง สองพันหก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใช้นิสสันซันนี่นีโอไม่ว่าจะเป็นไทแตงโมเนี่ยนะครับก็รถนิสสันซันนี่นีโอทุกรุ่นของท่านนะครับควรต้องมาตรวจเช็คเลยว่าจะต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยหรือเปล่าบางรุ่นมีแค่ด้านคนขับบางรุ่นมีทั้งสองข้างนะครับเพราะฉะนั้นเอามาตรวจสอบได้เช่นกันนะครับรุ่นต่อมาครับในรุ่นต่อมาเนี่ยจะเป็นนิสสันเทียนา นิสสัน Teana นะครับจะเป็นโฉมแรกนะครับ Nissan Teana ปี สองพันสี่ ถึงประมาณช่วงปี สองพันแปด โดยประมาณ แต่รหัสตัวถัง เจ สามสิบเอ็ด ครับ เป็นรุ่นตัวใหญ่อ้วนๆ กลมๆ ไฟหน้ากลมๆ ไฟท้ายกลมๆ นะครับ รุ่นนี้นะครับ จะต้องนำเข้ามาเช็คนะครับ ตามรูปเลยที่ให้ดูไปสักครู่เนี่ยเป็น เจ สามสิบเอ็ด เกือบทั้งโมเดลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Minor Change หรือก่อน Minor Change นะครับ รุ่นต่อมาครับ รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยคือ Nissan Almera ครับโฉมแรกครับ Nissan Almera โฉมแรกนะครับ แต่ว่าใครที่มาซื้อตอนช่วง สี่ ปีหลังเนี่ย หรือเป็นโฉม สี่ ปีหลังเนี่ย ไม่ต้องกังวลแล้วมีคนละยี่ห้อและในส่วนของตัวถุงลม โฉมแรกครับ ปี สองพันสิบเอ็ด โดยประมาณช่วงปี ห้าสี่ ช่วงประมาณช่วงก่อนน้ำท่วมประมาณนั้นนะฮะ ก็จะมีในส่วนของตัว Almera โฉมแรกล็อตแรกเลยที่ผลิตออกมาก่อน ใช้ถุงลมทากาตะนะครับ ส่วนล็อตหลังๆ แล้วที่เป็น Almera โฉมหลังๆเนี่ยก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยหลักๆเลยคือ Almera ก่อน Minor Change นะครับ ช่วง สามสี่ ปีหน้าตามันจะคล้ายๆกันอยู่นะครับ ก็สามารถมาเช็คได้ว่ารถของท่านอยู่ในรอยที่ต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับอีกรุ่นหนึ่งเป็น Nissan X-Trail รุ่นนี้ขายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ X-Trail โฉมแรกครับรหัสตัวถัง ที สามสิบ เป็นรถนำเข้าครับรุ่นนี้ใช้ถุงลมนิรภัยของทากาตะเหมือนกัน รถที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันห้า ครับ ช่วงต้นปีปลายปีอยู่แค่นั้น แต่ X-Trail โฉมนี้เป็นประเด็นนิดนึงครับ รถรุ่นนี้เข้ามาขายเมืองไทยล่าช้าไปหน่อย จะได้มาขายอยู่ประมาณช่วงปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับ ผมจำได้ตอนนั้นมันเป็นเซลล์ใหม่ๆ ก็เอ่อสองพันแปด ยังมีขายอยู่ลดราคาไป สองแสน กว่าบาท เพราะว่าตอนนั้นขายไม่ค่อยออกนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดรถของท่านเป็น X-Trail โฉมแรกนะครับ รหัสตัวถัง ที สามสิบ หน้าตาเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ลองเอามาเช็คดูได้ว่ารถของท่านจำเป็นต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดที่ว่ามาก็เป็นรถที่นิสสันนะครับ มีการเรียกเคลมถุงลมนิรภัยมาเป็นระยะ แต่อย่างที่บอกนะครับเป็นการส่งจดหมายเรียกเคลม เพราะนั้นถ้าเกิดท่านซื้อมือสองมา หรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่อยู่ จดหมายที่ส่งไปอาจจะตกหล่นไม่ถึงมือท่านนะครับ ก็สามารถเนี่ยเอารถเข้ามาตรวจสอบที่ศูนย์บริการโทรสอบถามได้นะครับ หรือจะคลิกที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เช็คแอร์แบ็ก ดอท คอม ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่สามารถเช็คข้อมูล โดยท่านต้องมีข้อมูลคือเลขตัวถังรถของท่านนะครับ กรอกข้อมูลเสร็จแล้ว มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยว่ารถของท่านต้องมีการเข้าตรวจเช็คหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนของถุงลมนิรภัยหรือเปล่านะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์เพื่อที่ใช้นิสสันของท่านด้วยก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นประโยชน์ในการใช้งานเพื่อป้องกันความรุนแรงที่อาจจะเกิดหลังจากการชนถ้าเกิดถุงลมทำงานแล้วที่เขาว่ามีปัญหาก็คือว่าแรงดันแก๊สมันแรงเกินไปนะครับ เวลาถุงลมทำงานระเบิดออกมาปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกหรืออะไรต่างๆที่เป็นคอนโซลเนี่ยมันระเบิดใส่หน้าเรา ซึ่งเคยมีความเสียหายแล้วประเทศไทยนะครับ มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ในต่างประเทศประเทศอเมริกาเนี่ยก็มีเป็นร้อยรายแล้วนะเพราะนั้นเป็นความจำเป็นที่เราควรจะต้องเอามาเปลี่ยนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ